อยากที่จะแก้ความเป็นหนูเนี่ยความที่คิดมากคิดเยอะแค่คนอื่นวิธีหยุดคิดทวิธีหยุดคิดเห็นไอ้ตัวที่ไปรู้ความคิดไหมไม่ค่อยเข้าใจค่ะลองหายใจเข้าสิรู้ไหมว่าตัวเองกำลังหายใจเข้า<ถ>มันมีสองสิ่งใช่ไหมในการนั้นขึ้นหนึ่งคือลมสองคือผู้ที่ไปรู้ลมเห็นเห็นตัวไปรู้ลมไหมไม่ที่มันรู้สึกว่ามลมกำลังเคลื่อนเข้าตัวที่มันรู้สึกว่ามลมกำลังเคลื่อนเข้าโฟกัสลองโฟกัสลมมือสิลองโฟกัสลมไปที่ลมเรารู้ใช่ไหมว่าลมกำลังเคลื่อนเข้าเราลเราเปลี่ยนตัวโฟกัสนี้ไปโฟกัส คำว่าพุทโทพุทโทพุทโธริเห็นไหมว่ามันกําลังโฟกัสกับอะไรอยู่กับเสียงเสียงความคิดในหัวเราเนะทีนี้พอมันย้ายไปอยู่ที่ความคิดมันจะเห็นมันไปโฟกัสนะไอตัวตัวโฟกัสนี่แหละวิธีเปลี่ยนมันไม่ให้มันคิดคือยังไงรู้ไหมบังคับให้มันอยู่กับลมหายใจฝึกฝึกกําหนดรู้ลมเข้ากําหนดรู้ลมออกนะถ้ามาคิดก็ให้มันกลับมาสู่ลมโฟกัสลมแต่ไม่ไม่ได้รำคาญความคิดนะสาธุค่ะอย่าไปรำคาญความคิดนะ S <S อย่าไปําคาญมันถ้ามันคิดปุ๊บก,ก็รู้ว่ามันคิดแล้วก็เอาใหม่กลับมาที่ลมใหม่นี่คือการเปลี่ยนถ่ายผู้รู้กลับมาสู่ลมหายใจเ็าเรียกว่าตั้งจิตไว้ที่กายเป็นการวางจิตตั้งจิตไว้ที่กายไม่ให้ไหลไปกับความคิดไม่ให้มันไหลไปกับความคิดตั้งไว้ที่กายนี่พอมันเกิดความคิดขึ้นก็รู้ว่ามันคิดก็กลับมาที่กายใหม่ล้มแล้วก็ลุกล้มแล้วก็ลุกคำว่ามล้มแล้วก็ลุกคือมันคิดกลับมาคิดแล้วก็กลับมา ให้มันอยู่กับลมหายใจได้นานขึ้นนานขึ้นนานขึ้น